วัสดีกันต่อเลยนะครับ วันนี้ผมก็ อ่าจะมาเล่น part สองกัน โอ้ย part สองไม่มีอะไรทำอ่า part สองเดี๋ยวจะพาขี่รถเล่น ซึ่งเซิร์ฟนี้มีรถด้วยนะ ก็อย่างที่เห็น part แรกไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เนาะรถก็เป็นรางรถไฟถามว่ารถหามาจากไหน <coughs> ไอแป๊บหนึ่ง ก็คือ ซื้อเหล็กไปนะเออ มันไม่มีขายนะรถอ่ะ เออ แล้วก็กดไปที่กล่องครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะตามบ้านไม่เจอหรอก ปึ๊บ แล้วก็จะมีเข็มทิศด้วย เป็นของแล้วกัน นะว่ารถไฟ นี่รถครับมา ประมาณนี้เข็มทิศแม่งทำอะไรได้ลองดูดิ ปั๊บก็ไม่ได้ช่างมันเล่นสามกิโลเลยแหละ เล่นละมกนำเดิน
พระมเหสีมี
ก็วางรถ
ถาม
วางไม่ได้ว่ะ แป๊บนึง
พวกเจ้าออกไปก่อน
นี่ได้ละ ก็กดลงขี่เร็วโอ้โหเร็วมาก
เจ้าด้วย
แล้วก็ขี่มา
สีทรงมีพระอาการอ่อนล้า
อ่ารถเราเจอคนแล้วก็ลุกมายิงแงยิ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 ง
แทบจะไม่มีกำลังเลยเพคะ
ยิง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 ปืนใส่เลยปั๊บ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 
หม่อมฉัน ถวายของเสวย
กระตุกกระตุก
ก็ไม่เสวย
ตายไปแล้ว เสร็จไปแล้วก็ต้องเสร็จเสร็จเสร็จ
บรรทมก็หลับหลับตื่นตื่นเพคะ
อ่ะค้างเลย ไม่ตายก็ตายตายตายอ่าโดนแล้วครับ
พระมเหสีทรงครรภ์คราวนี้ข้าว่าแปลก
เลยนะ
ดูอ่อนล้าจนผิดสังเกต
โอ้ย
เจ้าให้หมอหลวงตรวจดูอาการหรือยัง
เอา รถหายช่างมันได้สักกิโล
หมอหลวงสงสัยว่า
ไปเลยครับรถมันจะขับเองไม่ต้องกดเดินนะ
พระมเหสี
แล้วว่าถ้าบังคับเป็นก็จะขับได้
ทรงพระครรภ์ แฝดเพคะ
เน็ตช้ามันก็ค้าง อืม
แฝดเหรอ
ไม่ไหน
เพคะ
ปะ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 มาแย่งครับอ่ะอันนี้นี่ ตายแน่อ่ะอ่ะสู้เอานี่
ข้าสงสัยจริงๆว่าพระมเหสีแก้วมณีคราวเนี้ยทรงครรภ์แปลกๆทรงอีบัดอีรอยเหมือนคนที่หมดกำลัง
สี่คนรวดเลย เจออีกแล้วครับ เอามาอีกรวดอ่ะมาอีกคนนึงมาอีกคนนึงอ่ะตายไปห้าคนรวดแล้ว
ดูสิ บรรทมเองก็ไม่ค่อยจะหลับหลับหลับตื่นตื่นเสวยพระกยาหารก็ไม่ค่อยได้
เอาจะกระโดด
ดูอ่อนล้ามันจะไม่ใช่นางแก้วหน้าม้า จริงเหรอเจ้าคะท่านป้า นี่เหมือนนางแก้วหน้าม้ายังไงเจ้าคะ เพราะนางแก้วหน้าม้าเนี่ยใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น
แป๊บนึงนะมีคนขอเข้าแคท
ว่านางเนี่ยมีพละกำลังมหาศาลกว่าม้า
อ่า แป๊บนึง กลับไปเอ็ม
ยิ่งข้าม้าดีดกะโหลกเนี่ยนะโอ้โหใครโดนดีดเข้าไปแล้วก็หน้าหงายไปต่อไม่เป็นเลยแหละ เอ่อท่านป้าเคยโดนเหรอเจ้าคะถึงได้รู้
โว
ข้าเนี่ยโดนประจำ
บอย
ไม่ใช่
แปด
ข้าถึงได้สงสัยไงว่าพระมเหสีทรงครรภ์คราวนี้ดูแปลก
ครับ เอ็น
เวลาที่หมอหลวงเข้าเฝ้าถวายพระโอสถ
world
คุณท้าวกาบแก้วก็ไล่ข้าออกจากตำหนักทุกที ต้องมีลับลมคมในอะไรแน่ๆ
แปด เฮ้ยเอ้ยใครอ่ะ เฮ้ยอย่าแอบฆ่าดิอย่าแอบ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 ฆ่าเหรอแอบฆ่าเหรอ
อืม
ปิดกระตุกดูอะนั่นไงเด้งเลย
ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องอะไรกัน
จบคลิปเท่านี้แหละก็แค่มาโชว์ยิงกากะ
แต่ว่าตอนเนี้ย